นี่คือความลับที่เหล่าค่ายเน็ตมือถือไม่เคยบอกคุณ เพื่อที่จะได้เน็ตแรงๆ ทุกวันนี้ทุกคนจ่ายค่าแพ็กเกจเน็ตกันอยู่เดือนละเท่าไหร่ครับ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย บางคนหลักพันเลยใช่ไหมครับ และหลังจากดูคลิปนี้จบ ค่าเน็ตของทุกคนจะเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นครับ โปรที่ค่ายไม่เคยเชียร์ขายคุณเลย คือซิมรายปีครับ เพราะมันถูกมากๆ จากที่คุณใช้เดือนละหลายพัน เหลือแค่หลักร้อยเดียว ซึ่งมันก็คือซิมที่จ่ายครั้งเดียวแต่ใช้นานได้ถึง หนึ่ง ปี ที่ผมใช้อยู่ก็นี่เลยครับ ของ True Net สิบห้า เมกไม่ลดสปีดตลอด หนึ่ง ปี แถมโทรฟรีด้วย รู้ไหมราคาเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่แต่อย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะครับ ลองเอา สิบสอง เดือนหารดูสิ ตกเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทเอง ทำอะไรได้บ้าง ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม Netflix ไม่มีสะดุด หรือใครที่มีเน็ตบ้านใช้อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำตัว Max Speed ครับ เน็ต หก กิกต่อเดือน และก็โทรฟรีด้วย ประหยัดขึ้นมาอีก หาร สิบสอง เดือนเนี่ย ตกเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเอง สามารถใช้คู่กับเบอร์เดิมเราได้เลย